ครับใจเย็น
อ่านนะโม
อาจารย์เริ่มเลย
อ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ก่อน
อ่านเจอดิ
กำลังสอง
โอเคแล้วตอบไม่ดี
เอ้ยกำลังสองของอายุต้นลบด้วยเก้าสิบเก้าเท่ากับสามเท่าของอายุต้า กำลังสองของอายุต้าลบกับแปดสิบเอ็ดเท่ากับกำลังสองของอายุต้นเหี้ยไปแล้วต้นอายุน้อยกว่าต้ากี่ปี
อ่ะ โจทย์ถามอะไรนะโม
อายุ
อายุใคร
ต้นกับต้าเอ๊ะ
อายุต้นกับต้า
อายุต้นน้อยกว่า
หมายก็ตากี่ปี
ต้า
มีกี่คน
สองคน
สองคน เพราะนั้นมีกี่ตัวแปร
สองตัวแปร
สองตัวแปร นะโมให้เป็นตัวแปรอะไรดี
x
ให้เป็น x กับ
y
อ่า โอเค สมมติว่าให้ข้อนี้เป็น x กับ y นะโมให้ x แทนอายุใคร
x แทนอายุต้น
แทนอายุต้น แสดงว่า y แทนอายุ
ต้า
อ่า y แทนอายุต้านะ แทนอายุต้า อ่า ต่อไปนะโมดูประโยคแรกก่อน กำลังสองของอายุต้น ลบด้วยเก้าสิบเก้า เขียนยังไง
x กำลังสอง
เออ
ลบเก้าสิบเก้าใช่ปะ
เพราะว่าอายุต้นเป็น x ใช่ปะ อายุต้นเป็น x เพราะฉะนั้นเป็น
ใช่
x กำลังสอง ลบด้วยเก้าสิบเก้า เท่ากับ สามเท่าของอายุต้า
สาม y ใช่
สามเท่าของอายุต้าเป็นอะไรนะ
ก็สาม y สาม y ค่ะ
สาม y ถูกต้อง เพราะว่าต้าคือ y ต่อไป
อีก
นะโมประโยคต่อไปนะ กำลังสองของอายุต้าลบกับแปดสิบเอ็ด เขียนยังไง
y กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับ
อ่าอายุ
x กำลังสอง
อ่า ถูกต้อง อายุต้าคือ y ใช่ไหม เพราะนั้นกลายเป็น y กำลังสอง ลบกับ แปดสิบเอ็ด เท่ากับ ตรงนี้นะ y กำลังสอง ลบ แปดสิบเอ็ด เท่ากับ กำลังสองของอายุต้น คืออะไรนะ กำลังสองของอายุต้น นะโม
x กำลังสองค่ะ
อ่า ใช่ เพราะว่าต้นเป็น x กำลังสองของอายุต้นเป็น x กำลังสอง เพราะนั้นเราได้สมการสองสมการและสมการแรกคือ x กำลังสองลบเก้าสิบเก้า
x กำลังสองลบเก้าสิบเก้าเท่ากับสาม y
อ่า เท่ากับสาม y เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองอ่ะ
ค่ะสมการที่สอง y กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับ x กำลังสองค่ะ
เท่ากับ x กำลังสอง คราวนี้เรามาดูสองสมการนี้ก่อน มันมีตัวแปรที่เหมือนกันไหม
เหมือน
มีตัวแปรอะไรเหมือนกัน
เหมือน
x กำลังสอง
อ่า ถูกต้อง มีตัวแปร x กำลังสองเหมือนกัน
x กำลังสอง ว่าเออไม่ใช่
เดี๋ยวครูขอจัดรูปเพื่อที่นโมจะได้ดูง่ายขึ้นอีกนิดนึง
จานใช้ฝั่งแล้ว
โอเคไหม ขอจัดรูปเป็น x กำลังสองลบสาม y เท่ากับเก้าสิบเก้า สาม y บวกอยู่ครูย้ายมาลบ ลบเก้าสิบเก้าครูย้ายมาบวก ก็จะได้รูปนี้ เป็นสมการที่เราคุ้นเคย ใช่ปะนโม คุ้นเคยปะ
ค่ะ
คุ้นเคยนะ ต่อไป x กำลังสอง y กำลังสองบวกอยู่ครูย้ายมาลบ
ลบ
กลายเป็นลบ y กำลังสอง แปดสิบเอ็ดไว้เหมือนเดิม ก็กลายเป็นลบแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
อืม คราวนี้นโมจะใช้วิธีการอะไรระหว่างกำจัดค่าตัวแปรกับแทนค่าตัวแปร
กำจัดกำจัดค่ะ
นโมเลี้ยงกุมารด้วยเหรอ มีพายกระซิบ
จาน
อ่ะ ใช้วิธีกำจัด
ว่าหนูเป็นกุมารแล้วจาน
ใช้วิธีกำจัดตัวแปร ถูกแล้วครูให้ช่วยกันทำไงใช่ปะ
เออใช่ช่วยกันทำเนาะ
ใช้วิธีกำจัดตัวแปร กำจัดตัวแปรอะไรดีข้อนี้
เอ่อ x กำลังสองค่ะ
อืม จะกำจัดตัวแปร x กำลังสอง มาเช็คสัมประสิทธิ์ก่อน สัมประสิทธิ์นะ x กำลังสองเท่ากันยัง
เข้าแล้วค่ะ
เท่าแล้วคือเลขอะไร
เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่ง เหมือนหรือต่างกันเครื่องหมาย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนคือเครื่องหมายบวกนะ เหมือนกันเอาไปทำอะไร
ลบค่ะ
เพราะนั้น นโมจะเอาสมการอะไรไปลบกับสมการอะไร
สมการหนึ่งลบกับสมการที่สองค่ะ
อ่านำหนึ่งลบด้วยสอง ได้ ได้อะไร
อ่า x กำลังสองลบสาม y
ลบกับ
แล้วก็ลบ
อืม
x กำลังสองลบ y กำลังสองค่ะ
เท่ากับ
เท่ากับเก้าสิบเก้าลบแปดสิบเอ็ดค่ะเอ้ยลบลบ
ลบลบแปดสิบเอ็ดค่ะ
เออ
ลบลบแปดสิบเอ็ดค่ะ
ลบลบแปดสิบเอ็ด ถูกต้อง คราวนี้นโมมาดูตรงนี้ ลบอยู่หน้าวงเล็บ ทำยังไงดี
กระจายค่ะกระจายเข้าไป
กระจายเข้าไป เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยน ถูกไหม คราวนี้เอาวงเล็บออก ลบคูณกับ x กำลังสองกลายเป็น
ลบลบ x กำลังสอง
ลบคูณกับลบ y กำลังสองกลายเป็น
บวก y กำลังสองค่ะ
อ่าเครื่องหมายมันเปลี่ยนใช่ไหมมันตรงข้าม ต่อไป เก้าสิบเก้า ลบลบกลายเป็นบวกใช่ไหม
ค่ะ
ลบลบกลายเป็นบวก เก้าสิบเก้า บวก แปดสิบเอ็ด ได้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
หืม อีกที
เอ้ย
เก้าสิบเก้าบวกแปดสิบเอ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ <laughs> หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
เออ หนึ่งร้อยแปดสิบ คราวนี้ เรามาดูฝั่งนี้ก่อน นะโม อะไรที่มันบวกลบกันแล้วเหลือศูนย์ ก็คือมันหายไป
ค่ะ
x หะ
เอ่ออันนี้ก็ ตัด x กำลังสอง
เออ เหลือศูนย์ใช่ไหม
แล้วก็
x กำลังสองลบ x กำลังสองเหลือศูนย์ถูกปะ
ค่ะค่ะ
เหลืออะไร
ลบสาม y บวก y กำลังสอง
อืม เท่ากับร้อยแปดสิบใช่ปะ
ค่ะ
คราวนี้เราดูตรงเนี้ย มันเป็นกำลังสอง และมีพจน์ที่กำลังหนึ่งด้วย เพราะนั้นเราจะต้องแยกสองวงเล็บ จะแยกสองวงเล็บ เราเลยต้องย้ายให้มันเป็นเท่ากับศูนย์ ร้อยแปดสิบบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบเท่ากับศูนย์ คราวนี้นโมแยกสองวงเล็บได้ไหม นโมแยกสองวงเล็บได้ปะ
เอาเป็น
เออ
เอาเป็นอ่ะ
เป็นยังไงอาจารย์
เอาเป็นเลขอะไรดี เป็นเลขอะไรดี
ลบสิบสองกับลบสิบห้าค่ะอาจารย์
อ่ามีคนเก่งไปอีก
เอ อ
เออมีคนเก่ง
สิบสองกับสิบห้าลบ
พอรักมึงนะ
สิบห้าเป็นลบหรือบวก
เป็นลบ
สิบสองอ่ะ
เป็นบวก
เป็นบวก
อืม ถูกต้อง เพราะนั้นคำตอบ y มีกี่คำตอบ
มีสอง
คือ
สิบห้ากับลบสิบสอง
อ่า สิบห้ากับลบสิบสอง แต่คราวนี้เราลองขึ้นไปดูโจทย์ y ของเราแทนอะไร
y
ไว้ของเราแทนอายุต้า
เพราะนั้นอายุคนควรเป็นบวกหรือเป็นลบอายุคน
เป็นบวกค่ะ
ครูบอกว่า y แทนอายุ ดังนั้น y แทนอายุ y เท่ากับสิบห้า ได้ค่า y แล้วหาค่า x ยังไงต่อนะโม
นำแทนค่าค่ะนำ
เออ แทนค่านำอะไร
นำเอ่อ y y เท่ากับสิบห้ามาแทน
สิบห้า
แทนสมการอะไรดี
การอะไรดีสมการที่หนึ่งค่ะ
แทนสมการหนึ่งอ่ะ สมมติแทนสมการหนึ่ง สมการหนึ่งคือ x กำลังสอง ลบสาม y
สาม y แล้วเท่ากับเก้าสิบเก้า
เท่ากับเก้าสิบเก้า อันนี้คือสมการที่หนึ่ง อะไรเป็น y เปลี่ยนเป็นสิบห้า เพราะนั้นข้อนี้ได้อะไรนะโม
x กำลังสองลบสาม
คูณกับ
วงเล็บเอ้ยในวงเล็บเป็นสิบห้า
อืม เท่ากับ
เก้าสิบเก้าค่ะ
สามคูณสิบห้าได้
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบ
ลบสี่สิบห้า
เออลบสี่สิบห้า
ห้า ครูต้องการ x อย่างเดียวครูย้ายสี่สิบห้าไปเป็น
บวก
ย้ายลบสี่สิบห้าไปเป็น
บวก
บวก
บวกเก้าสิบเก้าบวกกับสี่สิบห้าได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
อืมได้ร้อยสี่สิบสี่ x เดียวเท่าไหร่เนี่ย
ลบสิบสอง บวกลบสิบสองค่ะ
เอออย่าลืมนะบวกลบสิบสองแต่ x ก็แทนอายุคนดังนั้นอายุคน
ก็ต้องเอาเป็น สอง
ถูกต้อง x แทนอายุดังนั้น x เท่ากับสิบสองอ่ะสรุปคำตอบ x y เท่ากับอะไร
เอ่อ
สิบสอง สิบห้าค่ะ
สิบสองกับสิบห้าอ่ะตอบ x แทนอายุของใคร
x แทนอายุของต้นค่ะ
x แทนอายุต้น
ต้นกับต้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อายุต้นตอบได้ยังเขาถามอะไรเนี่ยโจทย์ถามอะไร
เขาถามว่า อายุต่างกันกี่ปีค่ะ
อายุต่างกันกี่ปีเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบไปตอบแล้วเมื่อกี้โจทย์
น้อยกว่า ตากี่ปี
ถามต้นอายุน้อยกว่าต้ากี่ปีหายังไง
ไปลบกันค่ะ
เอาอะไรไปลบเอาอะไรตั้ง
ต้องเอาตาตั้ง
อ่าเอาอายุต้าลบด้วยอายุของ
ต้น
ต้น
ถูกต้องอายุต้าลบด้วยอายุของต้นเพราะนั้นอายุต้าคือ x อายุต้นคือ y x ลบ y x เท่าไหร่
x
x สิบสอง
เฮ้ยอายุต้าคือ y ครูเขียนผิดอายุต้าคือ y อายุต้นคือ x
ใช่
y คือเท่าไหร่
y คือสิบห้า
y คือสิบห้า
สิบห้า x คือ
สิบสอง
สิบสอง
เพราะนั้นอายุห่างกันกี่ปี
สาม
อ่าถูกต้องตอบต้นอายุน้อยกว่าต้าสามปีอ่ะตบมือให้นะโมกับพีมหน่อย
ครับ